มา ขอให้เธอรับฟังได้ไหม หากว่าทิ้งไว้นานไป มันก็ไม่ดีกว่านี้ เธออย่าห่างฉันเลยได้ไหม ปล่อยให้ฉันนั้นเป็นไป หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว เข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะ เข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจเสมอแต่ที่ฉันนี้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่รักไม่รักได้เอ้ยเขาบอกไปทิศเดียวกันน่ะฝืนตัวเองไม่เป็นไม่ได้อยากจะกวนใจ oh No no yeah รักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า นี่คือหนึ่งสิ่งที่หายากมากในคนดูนะครับปรบมือตั้งหนึ่งทีครับความสามัคคีที่ โบกมือไปพร้อมกันแบบนี้นะครับโดยไม่ได้นัดหมาย นี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ต้องจารึกไว้นะฮะแทนวันวิสาขบูชาได้เลย พร้อมมากพร้อมมาก ฉัน ไม่อยากซ่อนใจอีกแล้ว เจ็บยังไงก็ต้องเสี่ยง ดีกว่าทนเก็บเอาไว้ เข้าใจทุกอย่างที่เธอบอกนะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย เข้าใจเสมอแต่จะให้ฉันนี้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยหากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า No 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 ฉันรู้ฉันเป็นแค่คนแปลว่าไง
ไม่ได้ใจเธอ
Oh,
ฉันรู้ตัวดีที่ฉันบอก
รักเธอก็อาจเหมือนฉันบอกเธอว่ารักก็ต้องเจ็บเก็บไว้ยังไงก็ยิ่งเจ็บมองแล้วไม่เห็นจะมีทางไหน โอ้โห วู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 
พอเหอะ
แล้วเอาพอนะ
เออ
คุณไม่รู้ใช่ไหมฮะ ผมเพิ่งได้รับ message มา
ว่า
น้องคนหนึ่ง อันนี้ถ้าพูดตรงๆน้องน้องจะเป็นเด็กพิเศษนะ
อ่า
น้องเป็นเด็กพิเศษน้องน่าจะเป็นออทิสติก
ครับ อ่าฮะ
แล้วน้องก็ร้องเพลงส่งมาให้ผมดู
อ่า
เขาดูผมอะวิธีร้องเงี้ย ว้าวว้าวว้าว
อ่าอ่า
ว้าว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 มันจะเป็นลูกเอื้อนที่เรา run run อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า ครับครับ
น่ารักมาก
อ่า
น่ารักมากเลยครับ
เราก็เลยทำตามเขา
ไม่ใช่ ชอบไงแล้วคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะฝึกประมาณนี้เหมือนกัน คือบางอย่างเนี่ยไม่ต้องทำตามผมมากนะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ได้ อ่ะร้องยังไงแล้วนะ
แต่
แต่ใจฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรัก มา ไม่ให้รักไม่ให้รักได้อย่างไรเธอฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ No no รักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า No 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 ไม่ได้อยากจะกวนใจอยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใคร เธอห้ามใจ ได้ไหม เธอ no
เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
ว่า อย่างเดียวที่รู้คือทนต่อไปไม่ไหว No yeah
เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
ก็เลยต้องถามเธอดูให้รู้ใจ No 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 yeah
เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
เดียวที่รู้คือทนต่อไปไม่ไหวโอ้
เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
ก็เลยต้องถามเธอดู ก็เลยต้องถามเธอดู ก็เลยต้องถาม ให้รู้ใจ เดี๋ยวเราผมมือให้ผมนะครับผมมือให้สักหนึ่งทีขอบคุณมากนะฮะ น่ารัก